เออ เอาสวัสดีวัยรุ่นชเวดากองอะต้องเปลี่ยนคำดีกว่าวันนี้เป็นหวัดดีวัยรุ่นดูไบทุกคนนะวันนี้ผมจะมาเล่นขับรถแบบสมจริงในเกม BeamNG ได้ฮะ part ที่ part ที่ร้อยสามนะฮะมาฮะเล่นแบบวัยรุ่นดูไบกันนะนี่ขับรถในทะเลทรายแบบสมจริงนะฮะนี่เป็นไงเล่านี่เพิ่งได้ด่านใหม่เพิ่งอัปเดตมาใหม่ด้วยเนี่ย เพราะว่ามีรถมาใหม่เยอะเยอะอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ แต่ก็พอมีมานิดนึงฮะนี่วันนี้ขอขับแบบจีคานะวัยรุ่นดูไบนี่เล่นบนทางทะเลทรายกันเลยฮะโอ้โห โอ้โห โอ้โห เป็นไง เน่เครื่องยนต์ไหวอยู่แล้วโถทรายแค่นี้ เป็นไง เป็นไง เฮ้ยภาพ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 หาย โอ้โห ล้อฟรีล้อฟรี กลับไปตั้งหลักใหม่ก่อนนะ โอ้โห นี่จีคาร์ที่หกสามนะฮะ อันนี้เป็นจริงนะไม่ใช่ตัวเล่นบนทะเลทรายนะอันนี้จริงแล้วเล่นบนถนนมากกว่านะฮะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเล่นบนทะเลทรายกันฮะ ดูนะฮะเดี๋ยวจะขับขึ้นสวยๆนะ พร้อมนะทุกคน เอาละฮะ โอเค เจอทางโค้งก่อนฮะ ไปฮะ โอ้ โห ทรายสูงซะด้วย ไปฮะอือดิฟดิฟมันลูดมันลูดโอ้โหเครื่องเหลืองแล้วเครื่องเหลืองแล้ว โอ้เป็นไงเล่ามันนอกขึ้นไหวอะโอ้ ระดับนี้แล้ว โอ้โหเป็นไง โอ้โหวันนี้เป็นรุ่นดูไบนี่ขนาดไม่ใช่ทางสายวิ่งทะเลทรายโดยตรงยังวิ่งไหวนะทุกคน โอ้โห ไปฮะ โอ้โหเป็นไงเครื่องลื่นลื่นนะโอ้โหเป็นไง ว้าอย่างซิ่ง ว้า อุ้ยไงสมจริงเกินเกมเนี้ย โอ้โหบอกแล้วอันนี้คือรถที่มาใหม่นะฮะมันชื่อฮิโรชินะฮะผมก็คือจริงแล้วมันมันออกแบบมาเพื่อเล่นบนทะเลทรายโดยเฉพาะเลยนะคันนี้ไม่ฮะ โอ้โหนี่เป็นไง โอ้โห จริงแล้วมีด่านทะเลทรายที่ง่ายกว่านี้ครับอันนี้ผมว่าด่านที่ยากมานะแต่ไอ้ด่านที่ทุกคนเห็นอยู่เนี้ยมันยังไม่ยากเท่าไหร่นะมียากกว่านี้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันนะ อันนี้ยังเด็กน้อยนะเดี๋ยวลองลองลองแบบเนินเด็กน้อยดูก่อน ไม่รู้ฮิโรชิจะไหวไหม โอ้โห โอ้โหดูฮะ ขนาดขึ้นยังฟรีอ่ะ โอ้โห โอ้โหทางทะเลทรายนี้นี่นี่ทางเด็กน้อยนะผมบอกทุกคนก่อน มีทางผู้ใหญ่ด้วยนะฮะอันนี้ยังทางเด็กน้อย โอ้ยังขึ้นยากเลยอะ ยังขึ้นยากเลย โอ้โห ร้อยอย่างฟรีฮะ โอ้โห ต้องจริงแล้วต้องขับเอียงๆนะถ้าตามหลังจริงต้องขับเอียงๆ อันนี้ผมขับขึ้นตรงไปหน่อย ยากอันนี้ได้ก็ขับได้ขำๆได้ขับแบบปีนทะเลทรายจริง ไม่ไหวฮะอ่ะเดี๋ยวทุกคนอ่ะเอ้ยพวกมึงขับตรงไปหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมขับเฉียงๆให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ ขับเฉียงๆแบบว่าตามหลักทฤษฎีเลยตามตามแรงโน้มถ่วงเลยนะ คนดูนะ โอเคขับเอียงหน่อยฮะ นะต่อให้ผมขับเอียงอ่ะทรงแม่งก็จะไปแบบขับตรงให้ได้อ่ะเพราะต่อให้ผมเอียงขนาดไหนอ่ะ เครื่องยนต์มันก็ไม่ค่อยไหวอ่ะ เหมือนจะไหวอยู่ฮะแต่ มันขับเคลื่อนสองล้อดีกว่ามันไม่ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ เด็กไปแบบชิงเฉียงฮะ <laughs> ไปไหวอยู่ฮะแต่มันไปไหวแบบชิงเฉียงทุกคน แต่ก็ขึ้นได้ไม่สุดอ่ะ มันสองล้อ เรียบร้อยฮะเครื่องเหลืองแล้ว โอ้จะได้แล้วพระอาทิตย์แสบตามาก เฮ้ย นิดนึง เครื่องมันจะฮิตละ โอ้ อ้าวก็ขึ้นได้นี่หว่าต้องฉิงเฉียงหน่อยฮะ เสียงฉิงเฉียงแบบไล่จากต่ำไปสูงนะฮะโอ้ควันออกเพื่อนเลยว่าเครื่องมันร้อนนะ โอ้ โอ้โห เอาละฮะถ้าด่านเด็กอ้าวเครื่องพัง <laughs> แดงเลยเครื่องแดงเลยโอ้โห ทุกคนอาจจะไม่เห็นเครื่องแดงนะเพราะกล้องผมบังอยู่แต่เรียบร้อยครับตอนนี้ดับเรียบร้อยเลยโอ้โห ลองตามแบบนี้ฮะ นี่รถใหม่เนี่ยสวยอยู่นะลายเลยทำมาได้ดีมากเลย ไปเดี๋ยวลองซิ่งในทะเลทรายปกติดูฮะ ซิ่งแบบสมจริงกันดูฮะ โอ้ยมันมันลูดว่ะ รถคันนี้ค่อนข้างลูด อืม เหยียบค้างตลอดไม่ได้ฮะต้องเหยียบผ่อนเหยียบผ่อนนะฮะ ไปฮะ เครื่องไม่ค่อยถูกใจไวโจอะไร เพราะมันขับเคลื่อนสองล้อ ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะคันนี้นี่ทุกคน <laughs> อันเนี้ยนรกของจริงฮะดูทางนะครับโอ้โหไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะเดี๋ยวบอกว่าเกมนี้มันไม่ใช่ จี ที เอ นะว่าที่จะแบบขึ้นสุ่มสี่สุ่มห้าได้มันมันยึดตามแรงโน้มถ่วงของโลกเราจริงๆนะฮะดู จี หกสาม เมื่อกี้ทุกคนว่าจีจีใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมให้ทุกคนได้ดูฮะทางนี้กัน ดูกันจะรอดไม่รอด มา อันนี้เรียกว่าตึงๆนะ มาเฉียงไปเอา โอ้โหยางแตก ยางแตกเอาดิล้อหลุดอ่ะ โอ้โห โคตรโหดมองไม่เห็นเลยอ่ะทรายอย่างฟู่เลยฮะนู่นล้อกระเด็นไปนู่นแล้ว โอ้โหดูดิโอ้โหล้ออย่างซิ่ง <laughs> ไอ้เดี๋ยวโอ้ยเวงกิ้งเป็นลูกข่างเลย โอ้ไปนู่นละ ไปมั่วเลยฮะ เห็นไหมฮะนี่คือความโหดร้ายของทะเลทรายด่านนี้ฮะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นด่านวัยรุ่นดูไบของจริงใครที่เคยดูในอินเทอร์เน็ตที่ว่ามันแข่งรถขึ้นทะเลทรายเนี่ยด่านเนี้ยเหมือนมากนะครับออกมาได้สมจริงมากแล้วน่าจะใช่ด้วยนะฮะความแรงของเครื่องยนต์ต้องมีคนต้องขับเฉียงตรงไม่ได้นี่ฮะนี่จีค้าเหมือนกันนะแต่แต่งออกมาแบบน่าจะพอลุยทะเลทรายได้ฮะ มาลองดูไหวไม่ไหวนะล้อคันนี้ ไปฮะ ดูกันฮะรอดไม่รอด โอ้โห โอ้โหนี่ตรงไปโอ้นี่ผมขับตรงไปเออหน้ายกหน้ายกอืม มันไงหน้ายก อืม โอ้โห โอ้โห บอกแล้วโหดจริงอะโอ้โห What the fuck เป็นไง สมจริงไหม มันยืดตามแรงโน้มถ่วงโลกของจริงแล้วทุกคนถ้า ขึ้นตรงๆสุ่มสี่สุ่มห้ามันหงายท้องเลยนะฮะมันไม่ได้แบบ จะใจดีกับเรานะ ไป แต่รอบนี้เอียงนิดนึงฮะ โอ้โห เอียงก็ไม่รอดเอียงก็ไม่รอดเอียงแล้วแม่งกระดกเลยอ่ะโอ้ยโคตรโหดหาสมดุลยากมากสำหรับด่านนี้ เฮ้ยโหดจริง ด่านนี้โหดมากผมบอกเลยว่าด่านปราบเซียนด่านนี้ ขึ้นเลยฮะ โอ้โห โอ้โหเครื่องยนต์ไม่สู้เลยอ่ะ อืดเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้ทำท่าจะไหวอยู่เลยฮะดูเนี่ยฮะ ข้างหน้าลอยเลยอ่ะ โอ้โห ทีคาดก็ไม่รอดนะ โอ้โหเครื่องยนต์ตายเลยอ่ะ จบ จบเลยฮะ โอ้โห ไม่รอดครับทรงนี้ ทุกคนสงสัยไหมถ้าผมเอาแม็กลาเรนพวกรถซุปเปอร์คาร์เงี้ยมาวิ่งในทะเลทรายจะเป็นไงเคยสังเกตนะว่าไม่มีใครเขามาขับเล่นกันถ้าขับในทะเลทรายพวกซุปเปอร์คาร์จะเป็นอย่างนี้ฮะ ไม่ไปไหนเลยนะฮะ ล้อตายนะด่าวัยรุ่นดูไบแล้วก็ต้องทำตัวให้สมกับเป็นการวัยรุ่นดูไบนะฮะ <laughs> เราสลอยระดับทะเลทรายจะมีสักคนที่เล่นอย่างนี้ฮะ ไปฮะ โอ้โหนี่เอาโรลส์รอยมาซิ่งในทะเลทราย โอ้คันละห้าสิบกว่าล้านโก โอ้โหเครื่องยนต์เหลืองเลย โอ้โหเจอทางนี้เข้าไปเป็นไง โอ้โห เรียบร้อยเลยฮะ โอ้โหเครื่องยนต์ฟรีอะ รูดออกเครื่องบุ พังนะฮะ โอ้โหล้อฟรีใหญ่เลย ไม่รอดฮะ ดูดิฮะ โอ้โหใครเขาเล่นกัน โอ้โหเป็นไงเกี่ยวกลัวไปด้วยกลัว โอ้โห ดูฮะ นี่คือทางทางที่ไม่ใช่ขับรถยังไงมันก็ไปไม่รอดเลยทุกคน ไม่รอดเลยฮะ โอ้โหไม่รอดจริง งานนี้จะหนีใครไปไม่ได้นอกจากพี่กระบะแล้วของเราฮะมาดูกันฮะสมรรถนะแกเครื่องดังด้วยอุดหูให้ดีนะ แม่งไม่ขึ้นเลยอะ โอ้โหให้ตายเถอะ ไม่รอดว่ะ แล้วทำทรงต้นดีมากเลย เครื่องยนต์ไม่รอดทุกคน ขอตั้งหลักไกลๆกว่านี้ได้ไหม มีกระบะขนาดนี้ยังไม่รอดเลยเนี่ยไม่ไปเจอเหยียบอะไรอยู่ดีแรงแรงส่งแม่งหมดเฉยๆเลยอะ ไปฮะ ไป เออ ขึ้นเลย มึงขึ้นดิ มึงขึ้น มึงขึ้น เวทได้ปรับเกียร์โลได้ไหมเนี่ย ขึ้นสิ ขึ้นเลย ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้น ขึ้นไป เออ เออ เออต้องอย่างนั้น สู้มันหน่อย เออ สภาพ แรมยังไม่รอด สภาพลงมายับเลย เราต้องเจอคันนี้ฮะโตโยต้า โฟร์รันเนอร์ นะฮะเอาไว้สำหรับ offroad โดยเฉพาะเลยคันนี้มันเขียนว่า offroad นะฮะ มาดูฮะจะขึ้นไหวหรือไม่ฮะ โอ้ยเครื่องยนต์ดี ดีฮะมาถึงตรงนี้แย่เลย เอ้ยมันเหมือนเราเป็น โอ้โหโอ้โหหงายท้องฮะ ไม่รอดไม่รอด คันนี้ก็ไม่รอดเดี๋ยวต้องเราเดี๋ยว ผมนะผมลองเปลี่ยนฝั่งอ่ะทุกคน ผมขอตั้งหลักไกลๆหน่อยได้ไหม เครื่องยนต์เหมือนจะดีนะแต่เราแบบว่า บางทีเราขึ้นตรงเกินไปหรือเปล่า ลองกลับรถสิ ทางมันสูงมากนะ ไปฮะ ขึ้นเฉียงตามเส้นที่มันเขียนไว้เลย ไปฮะ เฮ้ย เฮ้ยขึ้นช้าๆเหมือนจะได้อยู่ทุกคน อาจจะไม่ได้แรงมาก เฮ้ยแต่มันไต่ไหวว่ะ อย่าเฉียงเยอะมากเกินไปฮะเฉียงแบบพอดีพอดีตั้งเกินไปก็ไม่ได้ โอ้ยมันขับเคลื่อนสี่ล้อใช่ไหม โอเค ค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ย โอ้ โอ้ เหมือนจะได้ฮะอาจจะใช้เวลานานหน่อยทุกคน โอ้โห โอ้โหไปได้เรื่อยๆฮะ overheating เอาชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยอ้า overheating นะเครื่องขึ้นร้อนจัดโอ้โห เละ มาลองฟอร์ดกันบ้างฮะโอ้โหจะรอดปะเนาะพี่ฟอร์ดเรา ลำบากด้วยไป เดี๋ยวบอกจังหว นี้อยู่ฮะ อย่าให้มันฉลับเยอะฮะพยายามเน้นตรงๆเพราะว่าถ้าฉลับเมื่อไหร่นะมันจะเททันทีพยายามต้องรักษาระยะหน้าตรงให้ได้ เอาละทุกคนโอกาสมาแล้วฮะ รักษาหน้าตรงไว้ให้ได้ฮะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมต้องรักษาหน้าตรงๆไว้ให้ได้ถ้าเอียงเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละไหลแต่ตอนนี้ฮะทุกคนครับฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดเหมือนจะเหมือนจะ เหมือนจะ เหมือนจะ yes ฟอร์ดเป็นคันแรก สุดยอด ฟอร์ดครับ ฟอร์ดทำได้สมแล้วครับที่เขาโฆษณาดุดันไม่เกรงใจใครฮะ โอ้โห ดูดิฮะ โอ้โห โคตรเท่ โอ้ เครื่องยนต์ก็ดีนะสมรรถนะใช้ได้เลยโฆษณาฟอร์ดต้องเข้าผมแล้วนะจังหวะนี้อวยกันขนาดนี้แล้วก็ <laughs> โอ้โหฟอร์ดตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดแล้ว โอ้เดี๋ยวลองลงไปใหม่ด้วย ดูฮะทางลงหูก็เสียวอะไรเป็น ไปฮะ โอ้ในสุดฟอร์ดแล้วก็ทำสำเร็จคันเดียวฮะ วู้ เนี่ยแหละฮะบอกแล้วสำหรับรถซิ่งทางทะเลทรายฮะ อุ้ยโคตรเท่ภาพแบบนี้ ว้าวโอ้ยชิบหายขับยังไง เละโอ้ย เนี่ยเหรอฮะฮิโรชิที่มาใหม่คันนี้โอ้โห แล้วดูล้อดิมันเหมือนทำออกมาไม่แบบซิ่งทางตรงหรือเปล่า เดี๋ยวขอวิ่งในด่านนี้สักหน่อยฮะ ไปฮะ โอเคพวงมาลัยแข็งอยู่ฮะ ความเร็วร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ โอ้โห โอ้โห สองร้อยฮะเสียงเครื่องมันดูเบาๆเนาะ ความเร็วเต็มที่ได้สองร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮิโรชิห้าสิบเอ็ดแล้ว โอ้โห เอารอบตัดฮะ backfire ออกมาเลยฮะ เอาไปได้ต่อไหมไม่ต่อแล้วฮะ มันจะตันแค่สองร้อยสิบเอ็ด เราวิ่งทะเลทรายดิ โอ้โห backfire ตัดรัวๆฮะ โอ้โห เนี่ยเป็นไงอย่างเท่ โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้โห นี่ขับดูขำๆไม่เฉยฮะ ไม่เท่าไหร่นะรถที่มาใหม่แต่ด่านทะเลทรายเมื่อกี้สนุกมาก อี พี หน้าอยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้ฮะเดี๋ยวจัดให้ดูกันนะครับผม โหหมุนติ้วโชว์ไปก่อนเลยฮะ